สวัสดีค่ะทุกคนอีฟนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกันเป็นคลิปที่เมาส์มอยค่ะ เราจะมาพูดถึงครีมกันแดดที่อีฟชอบใช้นะคะ ในช่วงปี 2015 ที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าในปีนี้เนี่ยอีฟได้ใช้ครีมกันแดดเยอะมากนะคะ ได้ลองใช้เพราะว่าอีฟต้องใช้ครีมกันแดดทุกวันนะ ก็เลยคัดมานะคะประมาณ 5 ตัวที่ชอบนะ ก็บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอีฟเองล้วนๆนะคะ ไม่มีอะไรใดๆผสมทั้งสิ้นฉันชอบแล้วก็เลยเอามาแชร์นะคะ ว่าชอบตัวนี้แบบใช้แล้วดีอะไรแบบเนี้ยโอเคมากันที่ตัวแรกค่ะ ตัวนี้ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เลยนะคะ เขาโด่งดังมานานแล้วแหละ แต่ว่าอีฟเพิ่งได้มีโอกาสใช้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยจุ๊ย นี่นะคะเป็นชิเซโด anessa สีทองนะคะ ที่ใช้สีทองเพราะว่าอะไรไม่รู้เห็นคนก็พูดถึงเยอะนะคะ ก็ไปญี่ปุ่นก็เลยไปซื้อมาใช้นะคะ จริงๆในไทยก็มีขายแหละ แต่ว่าอาจจะราคาสูงนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะมันเป็นกันแดดมี SPF 50 บวก แล้วก็มี PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อน้ำนมนะ ก็คือเทออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหลวๆนะคะ เป็นน้ำนมนิดนึง แล้วก็เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันจะให้ feel แบบสบายหน้านะคะ มันจะไม่มันแล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวัน ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น makeup base ได้ด้วย เวลาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องสำอางมันติดทนดีนะ แล้วก็ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่างนะคะ ไปเล่นทะเลแบบไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรแบบนี้ก็จะเหมาะกับตัวนี้มากนะ แต่ว่าข้อเสียของมันนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แพ้แอลกอฮอล์อาจจะต้อง test หรือว่าอาจจะต้องหลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะว่าเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบมันจะเย็นแบบมันเย็นๆเหมือนแอลกอฮอล์มันระเหยอ่ะมันก็เลยทำให้ไม่เหนอะหนะอะไรประมาณนี้ต่อมาค่ะตัวที่2นะคะเป็นตัวนี้เลยนี่ allie by kanebo นะคะ ตัวนี้เนี่ยอีฟเคยใส่ไว้ใน favorite คือปีทำ favorite ปีละครั้งนะคะ เมื่อประมาณกลางปี <laughs> ก็ยังไม่ทำอีกเลย แต่บอกว่าตัวนี้เนี่ยชอบมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเจลนะ แล้วก็มันหลอดเล็กพกพาง่ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีหลายสูตรนะ มีสีฟ้าเป็นสูตรน้ำนม มีสีชมพูเป็นสูตรเจล อีฟใช้แต่สูตรนี้เพราะว่าอีฟคนหน้ามันนะ คือตัวนี้เนี่ยใช้แล้วไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวัน แล้วก็มันเป็นเนื้อเจลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้ไปมันจะรู้สึกสบายหน้านะ เวลาตัวนี้ทาไปมันก็จะใสๆปกติเหมือนไม่ได้ทาอะไรนะ <laughs> แต่ว่ามันสามารถกันแดดได้ดีนะคะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อไหมอาจจะไม่ได้ทนเท่าตัวนี้นะ มันไม่ทำให้เมคอัพเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะราคาแพงไปนิดนึงเพราะว่าหลอดเล็กราคาประมาณ 500ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หลอดใหญ่ก็จะราคาสูงกว่านี้ ตัวที่3นะคะที่ชอบอีกตัวหนึ่งมากๆนะคะ คือตัวนี้ค่ะ chou นะคะ Oil Free Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกค่ะ ตัวนี้ที่ชอบนะคะ1ค่ะมันเป็น Oil Free ค่ะ คืออีฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ผิวมันนะ ถ้าใช้ตัวไหนแล้วเยิ้มแล้วแบบมันอะไรเงี้ย คืออีฟจะใช้ไม่ได้เลยอะไม่ได้เลยนะ แบบรองพื้นหรืออะไรมันจะเละไปเลยอะแต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วไม่เป็นนะคะ แล้วก็เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยปรับให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะ เพราะว่าเขาเป็น makeup base ในตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีสารเคมี ไม่มีสารอันตรายอะไรพวกนี้นะคะ แบบ oil free ด้วยนะคะ oil control มันไม่มีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยอีฟว่า แบบใช้ได้ใช้ดีใช้ได้เรื่อยๆทุกวันนะคะแล้วก็มันเนื้อมันไม่ได้รู้สึกทาลงไปแล้วยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันระเหยมันเป็นแอลกอฮอล์อะไรเลยอะ่ะมันก็แบบจะซึมไปเหมือนเราทาครีมปกตินะคะแต่ว่าไม่มันตัวเนี้ยแนะนำนะเพราะว่ามันดีจริงๆนะคะส่วนถามว่ากันน้ำกันเหงื่อไหมอีว่าโอเคสำหรับวันปกตินะคะที่เราไม่ได้จะต้องออกไปผจญโลกกว้างอะไรมากนะก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่ใช้ได้เรื่อยๆดีงามใช้ได้ทุกวี่วันนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบค่ะต่อมาตัวที่ 4 ค่ะเป็นของ canmake นะคะตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็ชื่อว่า Mermaid Skin Gel UV SPF 50 บวก PA บวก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 ลองใช้แล้วเนี่ยชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อเจลที่ทาลงไปแล้วผิวมันเย็นทาลงไปแล้วแบบสดชื่นนะคะเนื้อเจลเนี่ยมันจะต่างจากตัวนี้นะตัวนี้มันจะเป็นเจลที่แบบเป็นสีขาวขุ่นๆนะคะแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเจลที่ออกใสๆหน่อยสามารถทาก่อนแต่งหน้าได้ไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มแล้วก็เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันไม่เปลี่ยนสีผิวของเรา มันไม่เปลี่ยนสีเมคอัพของเราวันไหนที่เราแบบเฮ้ยบำรุงผิวมาดีอยู่แล้ววันนี้หน้าฉัน bling อยู่แล้วไม่ต้องการความขาวเพิ่มเติมอีกแล้วเนี่ยอีก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็แบบทาไปแล้วมันสดชื่นดีนะชอบแล้วก็ทาตัวได้ด้วย และตัวสุดท้ายค่ะตัวที่5นะคะตัวนี้อีฟเคยรีวิวไปในบล็อกแล้วนะคะก็คืออันนี้เลย remidaisy นะคะคือตัวนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นสเปรย์แต่ไม่ใช่สเปรย์ฝุ่นทั่วๆไปเพราะว่าส่วนตัวนะอีฟใช้สเปรย์ฝุ่นแล้วบางทีสำลักอะ่ะมันฉีดแล้วมันแบบแอะแอะมันเป็นฝุ่นนะนึกออกว่ามันเป็นสเปรย์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบน้ำนะคะมันเป็น mist นะก็เวลาที่เราฉีดเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแร่ออกมาแบบนี้นะคะแล้วตัวนี้เนี่ยเหมาะกับผิวแพ้ง่ายฉีดไปแล้วเย็นสบายผิวแล้วตัวนี้เนี่ยเขามีแร่แบบทองคำขาวซึ่งเวลาที่ฉีดไปแล้วจะรู้สึกว่าผิวตึงกระชับขึ้นแล้วมัน ใช้ฉีดระหว่างวันแล้วแบบรู้สึกสดชื่นและเย็นผิวมากๆแทนที่เราจะฉีดน้ำแร่ปกติใช่ไหมเราก็มาใช้แบบน้ำแร่ที่เป็นกันแดดด้วยก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันแบบมันทั้งสดชื่นผิวตึงแล้วก็ กันแดดด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่า <laughs> สามารถฉีดทำเมคอัพได้แต่ว่าถ้ามันยังไม่แห้งอย่าเพิ่งเอามือไปจับไปลูบหรือว่าไปทำอะไรหน้านะคะไม่งั้นเมคอัพมันจะหลุดออกมาก็คือฉีดแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งไปปกตินะเดี๋ยวฉีดให้ดู ตัวนี้อีว่าดีหมดเลยนะแต่ที่อีไม่ชอบก็คือหัวตรงเนี้ยอีว่ามันหลุดง่าย <laughs> วันนั้นดึงออกมาแล้วแบบว่าหัวหลุดกระจายออกมาโอเคค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับครีมกันแดดที่อีฟคัดมานะว่าอีฟใช้แล้วแบบชอบจริงๆแล้วก็กันแดดได้ดีนะคะกันน้ำกันเหงื่อทนพอประมาณสามารถใช้เป็น makeup base ได้ไม่ทำให้หน้าเยิ้มระหว่างวันนะที่ผ่านเข้ารอบของอีฟในปีนี้ก็คือ5ตัวนี้นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆมีครีมกันแดดตัวไหนที่ใช้แล้วโอเคอะไรอย่างนี้ก็เอามาบอกกันได้นะคะเผื่อจะไปตามมาใช้บ้างเพราะว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่เราทุกคนเชื่อว่าต้องใช้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะใช้กันทุกคนนะถ้าว่างนะจะพยายามจัด list favorite ของปี 2015 นะคะว่าแบบเฮ้ยใช้อะไรแล้วมันโอเคชอบเลิศเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้ดูกันต่อค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย